ข้ามีความสุขเสียจริง ได้ร้องเพลงได้ส่งเสียงปลดปล่อยทุกวันลาลาลา สวัสดีค่ะสองสาวทำอะไรกันอยู่เอ่ยโอ้น้องมินดาเล่นหมีหมีส่วนพี่สาว โอ้ใส่หมวกพ่อเท่มากเลยค่ะ พี่สาวเป็นอะไรเอ่ย เป็นทหารเหรอคะ ตอนนี้ได้เวลานิทานแสนสนุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมกันแล้วแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยโอเคไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลย โอ้ดูน้องมินดา มาที่นิทานเรื่องแรกของวันนี้กันนะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องแม่ม้ากับลูกม้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงม้าสองแม่ลูกที่วันนี้กำลังเดินเล่นแม่จ๋าวันนี้อากาศดีแบบนี้แม่จะพาลูกไปไหนจ๊ะ ลูกม้าได้กล่าวถามแม่ม้าแม่ม้าจึงตอบว่า แม่จะพาเจ้าไปเดินเล่นแถวลำธารน่ะเมื่อคืนนี้มีฝนตกหนักไปดูสิว่าน้ำขึ้นเยอะหรือยังไปลูก และแล้วแม่ม้ากับลูกม้าก็พากันเดินมาถึงลำธารที่มีน้ำนิ่งและขุ่น แม่ม้าจึงบอกกับลูกว่า โอ้โห น้ำในลำธารนี่ขุ่นเชียวเจ้าจงค่อยๆเดินนะลูกเดินอย่างระมัดระวังนะจ๊ะ ลูกม้าจึงตอบแม่ไปว่า จ้าแม่จ๋าลูกจะค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังจ้า เมื่อลูกม้าเชื่อฟังคำที่แม่บอกและมันก็สามารถเดินข้ามลำธารไปได้อย่างปลอดภัย จากนั้นทั้งสองก็เดินมาพบลำธารอีกแห่งหนึ่งซึ่งน้ำไหลเชี่ยวแต่ใสสะอาด ลูกม้ารู้สึกหวาดกลัวจึงกล่าวกับแม่ม้าไปว่า แม่จ๋าดูน้ำในลำธารนี้สิแม่มันช่างใสสะอาดเหลือเกินแต่ว่ามันก็ช่างไหลเชี่ยวทำให้ลูกน่ะกลัวไม่กล้าเดินผ่านเลยแม่ แม่ม้าจึงได้ตอบลูกไปว่า เจ้าไม่ต้องกลัวนะลูกเจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าจงมองตรงไปข้างหน้าและเดินอย่างรวดเร็วดูแม่เป็นตัวอย่างนะ ลูกม้าจึงทำตามที่แม่พูดแล้วทั้งสองก็สามารถข้ามลำธารไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อข้ามไปถึงฝั่งได้สำเร็จลูกม้าจึงถามแม่ว่า แม่จ๋าทำไมเมื่อครั้งแรกที่เราเดินผ่านน้ำที่ขุ่นและนิ่งแม่ถึงบอกให้ลูกระวังตัวล่ะแม่ แม่ม้ายิ้มแล้วบอกลูกว่า กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแต่ใสสะอาดทำให้เจ้ามองเห็นปลาแต่กระแสน้ำนิ่งและขุ่นนั้นเราไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันลึกเพียงใด เมื่อลูกม้าได้ยินดังนั้นก็เข้าใจในคำสอนของแม่ ทั้งลูกม้าและแม่ม้าก็เดินผ่านเที่ยวชมลำธารวันนี้ไปอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสิ่งที่เห็นว่าปลอดภัยอาจแฝงไว้ด้วยอันตรายที่เราไม่คาดคิด จบไปแล้วค่ะนิทานเรื่องแรก เด็กๆฟังแล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ น้ำที่ขุ่นและนิ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าด้านล่างนั้นมันลึกเพียงใดนะคะ จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการเล่นหรือการเดินลงไปนะคะ แต่ถ้าน้ำใสสะอาด เรานั้นสามารถมองเห็นตัวปลา สามารถมองเห็นพื้นข้างล่าง เราก็จะคะเนได้ว่ามีความลึกตื้นเท่าใด สามารถลงไปได้แค่ไหนถึงจะปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับเรานะคะ แต่จะให้ดีที่สุดในการเล่นน้ำแต่ละครั้ง เด็กๆควรจะมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ควรแอบไปเล่นตามลำพังกันเด็ดขาดค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องลำธารทะเลสาบและทะเล กาลครั้งหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ ลำธารสายเล็กๆทั้งหลายได้ไหลผ่านป่าไปเรื่อยๆจนถึงบึงอันกว้างใหญ่ แล้วลำธารก็พูดขึ้นว่า พี่บึงจ๋าโปรดให้ข้าไหลมารวมกับท่านเถิด แต่ทันใดนั้นเอง บึงน้ำได้ปฏิเสธคำขอของลำธารและบอกให้ลำธารไหลไปรวมกับทะเลสาบแทน ข้ามิอาจจะรับน้ำของเจ้าไว้ได้หรอกเจ้าลำธาร เจ้าไหลไปรวมกับทะเลสาบเถิด บึงน้ำได้กล่าว เมื่อเป็นเช่นนั้น ลำธารจึงไหลต่อไปเรื่อยๆจนพบกับทะเลสาบ แล้วพูดกับทะเลสาบว่า น้าทะเลสาบจ๋า โปรดให้ที่พักพิงแก่ข้าด้วยเถิด ข้าเป็นน้ำที่ไหลมาจากลำธารในป่า ขอไหลลงกับทะเลสาบท่านได้ไหม เมื่อทะเลสาบได้ยินเช่นนั้น จึงตอบกับลำธารไปว่า เจ้าลำธาร ข้าคงให้เจ้าน่ะไหลรวมกับข้าไม่ได้หรอกนะ เพราะเจ้าอาจจะทำให้ทะเลสาบที่ใสสะอาดอยู่แล้วน่ะขุ่นมัวได้นะจ๊ะ เมื่อลำธารได้ยินคำปฏิเสธเช่นนั้น จึงได้ไหลต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนพบกับทะเล แล้วลำธารก็พูดกับทะเลว่า ลุงทะเลจ๋า ข้าขออยู่กับท่านได้ไหม ได้โปรดเถิด เมื่อทะเลได้ยินดังนั้นก็ตอบกับลำธารไปว่า ได้สิได้สิ เพื่อนๆกำลังรอเจ้าอยู่นะ ไหลมาเลยมา เมื่อลำธารได้ยินเช่นนั้นจึงไหลลงสู่ทะเลด้วยความดีใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณลุงทะเล และเมื่อฤดูแล้งมาถึง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่แห้งแล้ง บึงใหญ่และทะเลสาบที่เงียบสงบก็แห้งขอดลง แต่ขณะเดียวกันนั้นเอง ทะเลก็ยังเต็มไปด้วยคลื่นสีฟ้าครามสดใสลูกใหญ่พัดเข้าสู่ชายฝั่งตลอดเวลา มองแล้วเป็นภาพที่สวยงามอุดมสมบูรณ์ตาที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้เกิดรากฐานที่มั่นคง ต่อไปเป็นเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องแมวเสียงดัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บ้านของหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวคนนี้ได้เลี้ยงแมวเอาไว้หลายตัว แต่มีแมวตัวหนึ่งที่มันชอบส่งเสียงดังอยู่ตลอดเวลา สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนๆและเจ้าของเป็นอย่างมาก
เงา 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 ข้ามีความสุขเสียจริงได้ร้องเพลงได้ส่งเสียงปลดปล่อยทุกวันลาลาลาเงี้ยวเงี้ยว
นี่เจ้าช่วยเสียงเบาๆหน่อยได้ไหม ข้ารำคาญเสียงเจ้าเหลือเกิน หญิงสาวเจ้าของบ้านได้บ่นให้กับมัน
ใช่ใช่เจ้านายน่ารำคาญเสียจริงส่งเสียงดังทุกวันแงวแงว
หนำซ้ำไม่พอเพื่อนๆของมันก็ยังบ่นให้มันไม่เว้น วันหนึ่งเจ้าแมวเสียงดังจึงได้ถามเพื่อนๆของมันว่า
ทำไมพวกมนุษย์และแมวตัวอื่นๆถึงรังเกียจเสียงของข้านักนะแงวแงว
เพื่อนของมันจึงตอบว่า
เสียงของเจ้านะช่างดังเหลือเกินนะไปรบกวนผู้อื่นเขาและยังทำให้พวกหนูรู้ตัวอีกต่างหากว่าพวกเรานะกำลังมาเจ้านะควรอยู่เงียบๆซะบ้างนะแงวแงว
เมื่อเจ้าแมวเสียงดังได้ยินคำตอบเช่นนั้น มันก็ตอบกับเพื่อนของมันไปว่า
เสียงของข้านะช่างไพเราะและน่าเกรงขามนะทำไมไม่มีใครเห็นประโยชน์ของมันเลยเงวเงว
เพื่อนของเจ้าแมวเสียงดังก็ได้ตอบกลับไปอีกว่า
หากเจ้านะไม่อยากจะดูไร้ค่าทำไมเจ้าไม่ใช้เสียงอันน่ารำคาญนี้ไปช่วยไล่จับหนูทำให้พวกหนูนะหวาดกลัวบ้างล่ะแงวแงว
แต่เจ้าแมวเสียงดังนั้นไม่ฟังที่เพื่อนเตือน และยังคงส่งเสียงดังน่ารำคาญรบกวนผู้อื่นต่อไป จนวันหนึ่งเจ้าของบ้านทนไม่ไหว จึงขับไล่มันออกจากบ้าน
เจ้าแมวเหมียวตัวดีเสียงดังนักนะสร้างความรำคาญให้กับข้ามากเลยตั้งแต่นำเจ้ามาเลี้ยงไม่ได้มีประโยชน์อันใดนอกจากสร้างความรำคาญไปไปออกไปจากบ้านข้าเสียข้ารำคาญเจ้านักไปไป
เมื่อเจ้าแมวเหมียวไม่ยอมปรับปรุงตัวและไม่ฟังคำชี้แนะของผู้ใด สุดท้ายก็ต้องระเห็จไปหาที่อยู่ใหม่เป็นเช่นนั้นเอง
เงาเง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการชี้นำทางสว่างให้กับคนโง่มักจะไม่เกิดประโยชน์อันใด
นิทานจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสาวน้อยเล่นซนเลยค่ะนี่ฟังนิทานเล่นซนด้วย <laughs> ฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะมาเล่านิทานสนุกๆให้ฟังแบบนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้สองสาวบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ เก่งมาก